ครับ สวัสดีครับ ผมป้อม ภาวุธ พงษ์วิทยภานุนะครับ ปัจจุบันเป็น CEO นะครับที่บริษัทตลาด .com Group นะครับ ผมเริ่มต้นธุรกิจตลาด .com ในช่วงปี 1999 นะครับ จริง 1998 เราเริ่มต้นแล้วล่ะ สมัยก่อนเราเริ่มต้นจากเว็บที่ชื่อว่า thaisecondhand.com เป็นเว็บขายของมือสอง จาก thaisecondhand.com มาเป็นตัวตลาด .com แล้วก็ได้รับเงินลงทุนจากกลุ่มโมโนเทคโนโลยีนะครับก็คือช่องโมโนทีวีนะครับ พอได้เงินมาปุ๊บเราก็เริ่มขยายธุรกิจจากเดิมที่แบบมีไม่กี่คนก็เริ่มมาเยอะ แล้วก็พอเราอยู่กับโมโนเกือบ10 ปี ผมก็ซื้อหุ้นคืน แล้วเราก็ไปขายกลุ่มทางราคูเต็น นะครับเป็นอีคอมเมิร์ซเบอร์หนึ่งที่ญี่ปุ่น อยู่กับญี่ปุ่นมา6 ปี 6-7 ปีนะครับก็พยายามปรับอีคอมเมิร์ซปรับหลายๆอย่าง ตอนนั้นผมเป็นหุ้นส่วนน้อยแล้วนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งผมขายหุ้นไปทั้งหมดเลย นะครับคือขายหมดแล้วขายบริษัททิ้งแล้วตอนนั้นนะครับ แล้วปรากฏว่าญี่ปุ่นก็ ถอยทัพนะครับตอนนั้น Lazada เริ่มมาแล้วนะครับก็เขาก็ตัดสินใจ จะปิดตลาด .com ผมก็เลยขอไปซื้อคืนมานะครับพอไปซื้อคืนกลับมาปุ๊บเนี่ยผมก็มาปรับ business model ใหม่มาสัก 2 ปี จนกระทั่งประมาณปี 2018 นะครับก็ได้เอามาขายกับทางกลุ่ม TCC Group กลุ่มคุณเจริญนะครับประมาณ 51% นะครับแล้วก็ผมถือหุ้นอยู่ 49%โดยในบริษัทตลาด .com ที่ย้ายมาเนี่ยเขามาเปิดเนี่ยมาลงทุนเนี่ยมีบริษัท Payment อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า Pay Solution ซึ่งบริษัท Pay Solution เนี่ยเป็นบริษัทที่ผมไปซื้อประมาณปี 2011 เมื่อก่อนชื่อว่าไทย ePay เป็นบริษัท Payment Gateway แห่งแรกในประเทศไทยนะครับซื้อมาแล้วก็มาปรับปรุงเปลี่ยนชื่อเป็น Pay Solution ฉะนั้นพอคุณกลุ่มคุณเจริญมาซื้อปุ๊บเนี่ยผมก็เอา 2 บริษัทนี้รวมเข้าด้วยกัน ปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารบริษัทตลาด .com Group นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับทางกลุ่ม TCC Group อยู่ตลาด .com 21 ปีแล้วก็ตามหลังรุ่นพี่อย่างพันทิป .com มาไม่ห่างเท่าไหร่นะครับเริ่มต้นยุคแรกต้องบอกเราเป็นเราเทือดรวมไทย secondhand .com เราเป็น Classify ให้คนเข้ามาซื้อเข้ามาขายมันขายดีปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเติบโตมากในช่วงนั้นเพราะว่าเมืองไทยอีคอมเมิร์ซมันยังไม่โตเท่าไหร่ก็มีแค่เป็นเหมือนแคตตาล็อกเฉยๆแล้วก็พอเป็น C2C ก็คือ Classify เนี่ยคนเข้ามาขายของกันปรากฏก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งอยากจะได้เป็นแคตตาล็อกเป็นเว็บของตัวเองของธุรกิจเขาเอง เราก็เลยมาเปิดเป็นตลาด .com ขึ้นมาเราต้องการสร้างเป็น Marketplace ขึ้นมาในประเทศไทยพอเปิดเป็นตลาด .com ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยธุรกิจก็โตขึ้นอย่างต่อเนื่องยุค e-catalog ก็เริ่มมีเป็นแคตตาล็อกธรรมดาจ่ายเงินไม่ได้จนกระทั่งผมขยายมาเปิดเป็นขอ license จากแบงก์ชาติบริการชื่อว่าตลาดเปย์รับชำระเงินผ่านบัตรเครดิตเราก็เริ่มมีบริการชำระเงินออนไลน์เพิ่มขึ้นมาฉะนั้นตลาด .com ก็เริ่มเข้าสู่ยุคที่3นะครับจาก Classify เป็นแคตตาล็อกเริ่มเข้าสู่เป็น e-tailer เต็มรูปแบบมีระบบชำระเงินทำแคตตาล็อกขายของได้ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เราเริ่มขยายไปอย่างอื่นเช่นมีเรื่องการศึกษาทำหนังสือ Pocket Book ทำเกี่ยวกับเรื่อง Hosting คือให้บริการ e-commerce ครบวงจรเลยช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ลากูเต็นเริ่มเข้ามาแล้วพอลากูเต็นเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราเริ่มปรับ business model ใหม่สมัยก่อนเนี่ยคนขายของออนไลน์คือเราปล่อยให้เขาซื้อขายกันเองเราเป็นแค่แพลตฟอร์มเท่านั้นพอลากูเต็นเข้ามาในยุคที่4เนี่ยลากูเต็นเริ่มบอกเขาไม่ได้แล้วคุณต้องเป็น full marketplace จริงๆแล้วคุณต้องเป็นตัวกลางในการรับชำระเงินเข้ามาเพื่อให้แล้วเราโอนเงินคืนให้กับร้านค้าอีกทีต้องมีเม็ดเงินในการโปรโมทโฆษณามีคูปองลดราคาทำการตลาดเพื่อให้คนเข้ามาซื้อออนไลน์ตรงนี้แหละเป็นยุคเปลี่ยนที่อีคอมเมิร์ซเมืองไทยเริ่มเข้าสู่ยุคอีคอมเมิร์ซจริงๆจากคือมีเว็บไซต์มีทำการตลาดมีแจกคูปองลดราคา ขาดทุนไปเกือบ 400-500 ล้าน แต่ผมเชื่อว่าเราตอนนั้นเราใช้เงินไปเป็นพันล้านกันนะในการที่จะมากระตุ้นตลาดซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์มาแจกฟรีทำการตลาดแบบแจกคูปองเราเป็นเจ้าแรกๆที่แจกคูปองแล้วก็ผ่านยุคนั้นมา ก็ถือว่าเติบโตไปได้ดีแต่มันขาดทุนเพราะว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซมันต้องใช้เงินไปกระตุ้นตลาดเมื่อเปรียบเทียบกับ Lazada เข้ามาช่วงนั้นเนี่ยเขามีหลายพันล้านแล้วลากูเตนมองทั้งอาเซียนตลาดมันโตช้าก็เลยตัดสินใจก็คือเขาปิดก่อนดีกว่าผมก็เลยไปซื้อคืนกลับมาพอซื้อคืนกลับมาเราก็เลยปรับตัวเองใหม่จากเดิมที่ต้องไปแข่งกับเขามากลายเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถทำอีคอมเมิร์ซครบวงจรเชื่อมต่อ payment เชื่อมต่อขนส่งเชื่อมต่อการตลาดออนไลน์แล้วก็รวมถึงเชื่อมกับคู่แข่งด้วยผมก็เปลี่ยนใหม่ไปคุยกับ Lazada บอกเฮ้ยผมขอเชื่อมคุณนะคุยกับ Shopee ผมขอเชื่อมคุณนะคุยกับโซเชียลมีเดียก็คือต่อกับ Facebook ต่างๆฉะนั้นแพลตฟอร์มแล้วกลายเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถเชื่อมต่อเป็นช่องทางการขายได้ทุกช่องทางเราเปลี่ยนจาก Marketplace เข้าสู่เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ครบวงจรมากขึ้นเอาจริงตลาด .com เป็นเหมือน product ตัวหนึ่งของผมอะผ่านการซื้อมาขายไป 3 รอบนะรอบแรกคือกลุ่มโมโนเข้ามาผมซื้อคืนแล้วก็เอามาขายทางกลุ่มลากูเตนพอลากูเตนเขาถอยผมก็ซื้อคืนกลับมาแล้วผมก็ปรับตัวเองใหม่แล้วก็ขายกับทางกลุ่มคุณเจริญฉะนั้นทุกครั้งที่มีการซื้อคืนทุกครั้งที่มีการปรับตัวมันมีการปรับตัวทุกๆครั้งในแต่ละยุคแต่ละสมัยอีคอมเมิร์ซมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงฉะนั้นผมใช้คำว่าเราการ big change คือ dynamic มากๆนะครับและในขณะเดียวกันในยุคหลังเนี่ยเราเริ่มรู้ว่าบางทีบางอย่างอีคอมเมิร์ซมันไม่ได้มีแค่แพลตฟอร์มเดี๋ยวมีหลายๆอย่างผมก็เริ่มไปลงทุนในตัวอื่นมากขึ้นแล้วก็ตัวนั้นกลับเข้ามาผสมผสาน integrate เข้ากับตลาด .com อีกทีทำให้ตลาด .com มันมี value ตัวมันเพิ่มมากขึ้นตลาดเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดจุดอื่นๆตามมาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้ปัจจุบันก็คือมันมีหลายๆธุรกิจที่มันโตมากกว่าตลาด .com ด้วยซ้ำไปเช่นบริษัทออนไลน์เอเจนซี่ก็โต Wisesight Big Data ก็โตบริษัท Shippop ก็โต Credence ก็โต Build.com ที่เราไปลงทุนตอนนี้บอกหลายๆตัวที่มันโตมันก็โตมากฉะนั้นมันเป็นถึงจุดหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้สะสมประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาเกือบ 20 ปี หลายๆรูปแบบขายกิจการซื้อกิจการลงทุน merge กับชาวบ้านทำ JV Joint Venture ฉะนั้นประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านกับตลาด .com มาปุ๊บเนี่ยมันเป็นตัวทำให้ผมก้าวมาถึงจุดวันนี้ได้ที่ตลาด .com ที่ไม่หายไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะตัวผมนี่แหละเพราะผมสนุกค่อนข้างจะสนุกกับมันนะครับแล้วก็มันเหมือนกับมันโตขึ้นไปเรื่อยๆเดิมบริษัทที่มี3คนมันโตขึ้นมาเป็น50คนเกือบ100คนจากนั้นมันก็เริ่ม split ตัวเองไปเป็นอย่างอื่นแล้วผมก็พร้อมปรับมันไปตลอดเวลาทำให้มันสามารถอยู่รอดได้ถึงปัจจุบันและข้อดีคือด้วย business model ของตลาด .com เราคือ e-commerce ฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับไปยุคก่อนตอนที่เป็น .com เพิ่งเข้ามาในยุคนี้ยุคเว็บเก่าๆจะหายไปหมดแล้วถามว่าเว็บตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเว็บยุคเก่าๆก็เริ่มลำบากมากขึ้นเพราะเริ่มมีโซเชียลมีเดียเข้ามานะครับมาเริ่มมาแย่ง traffic คนไทยผมเองก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่ามันเริ่มเป็นเกม international game แหละมันไม่ใช่เกมเป็นของเกมพวก local player แล้วเรายังเป็น DNA ที่ทำแพลตฟอร์มเพื่อทำให้ผู้ประกอบการขายของออนไลน์เข้าสู่ช่องทางออนไลน์ได้แต่ landscape เปลี่ยนไปเยอะนะครับในยุคก่อนเนี่ยมันมีแค่แพลตฟอร์มแต่ยุคนี้มี payment ก็ง่ายส่งก็ง่ายการตลาดก็พร้อมลูกค้าก็พร้อมสมัยก่อนผมทำอีคอมเมิร์ซคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตไม่ถึงล้านคนตอนนี้คนใช้อินเทอร์เน็ตเกิน 40-50 ล้านคนแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดโดยสิ้นเชิงการแข่งขันเช่นเดียวกันผู้ประกอบการด้านอีคอมเมิร์ซตอนนี้ก็เต็มไปหมดเลยตลาดคอมหนึ่งบอกมันมีความท้าทายในแต่ละยุคแต่ละสมัยเหมือนกันยุคแรกความท้าทายคือตลาดไม่พร้อมเลย readiness ของตลาดไม่มีแต่ยุคนี้เนี่ยทุกคนพร้อมหมดแล้วแต่ปรากฏโอ้โหผู้เล่นมันก็เยอะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันผมว่าจุดที่ น่าภูมิใจคือผมก็สามารถฝ่าฟันนำบริษัทจากที่เราไม่คิดเป็นบริษัทแรกที่เราทำขึ้นมาอยู่กับมันมาเกือบ 20 กว่าปี แล้วก็สิ่งที่เราผ่านมาคือเราพัฒนาผู้ประกอบการไทยมาเยอะมาก ปัจจุบันตอนนี้บอกผู้ประกอบการไทยหลายๆคน จุดเริ่มต้นเขาคือใช้แพลตฟอร์มตลาด .com เช่นบางร้านเช่นเฮียมั่นคงขายหูฟัง ตอนนี้เขามีสาขาเต็มไปหมดเลยทั่วบ้านทั่วเมืองก็เริ่มต้นจากใช้แพลตฟอร์มตัวนี้ ผมว่าความภูมิใจคือเราได้พัฒนาผู้ประกอบการไทย จากที่เขาไม่เคยคิดว่าเป็นอีคอมเมิร์ซมาก่อนจนทุกวันนี้เขากลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ได้เลยภาคภูมิใจที่ 2 คือเราเป็นเหมือนกับต้นแบบอันหนึ่ง role model ให้กับน้องๆนะครับในวงการทางด้านเทคโนโลยีต่างๆที่เราน้องๆก็ดูเราเป็นต้นแบบ และผมเองก็ไม่ได้สร้างเฉพาะในแง่ของบริษัทเท่านั้น ในฝั่งหนึ่งผมก็ไปทำงานในแง่ของงานสังคมด้วยสมาคม webmaster สร้างสมาคมอีคอมเมิร์ซ kick off เกิดสมาคม e-payment เราทำงานสังคมขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นธุรกิจเราโตอุตสาหกรรมมันก็มีองค์ประกอบอื่นโตด้วยเหมือนกัน และในขณะเดียวกันผมเองก็ไปทำงานกับภาครัฐต่อสู้กับภาครัฐไม่เห็นด้วยพยายามอะไรต่างๆฉะนั้นตอนนี้ก็เลยทำงานทุกภาคส่วนเลยอาจารย์ก็เป็นฉะนั้นเหมือนตอนนี้เราในแง่ของตลาด .com รวมถึงตัวผมเนี่ยเราพยายามผลักดันอุตสาหกรรมด้านอีคอมเมิร์ซเทคโนโลยีมาตลอดในเกือบ20 ปีที่ผ่านมา อันนี้เป็นความภาคภูมิใจ แต่สิ่งที่ถือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นความท้าทายและเป็นความที่ challenge ตัวเองมาในตลอดหลายปีว่าหนึ่งคือตลาดคอมมันเป็น business model 20 ปีแล้วอะฉะนั้นความ challenge ของผมก็คือมันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะและการแข่งขันมันเยอะ ฉะนั้นในยุคบางยุคเนี่ยต้องบอกมันก็มีขึ้นมีลงการซื้อมาขายไปของธุรกิจมันก็มีบางจุดที่เราทำสึกว่าเช่นทำไมเราไปขายราคูเตนเราทำงานญี่ปุ่นเราทะเลาะกับเขาก็มีเหมือนกัน มันก็จะมีความที่แบบบางช่วงก็down down แบบโอ้โหไม่ไหวไปทำงานลำบากมากเพราะเรา partner เราไม่โอเค เราไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยแต่ตอนจบมันก็ดีกันทั้งหมดผมว่าความเสียใจไม่ค่อยมีแต่สุดท้ายคือมันเป็นแค่ทางผ่านทางหนึ่งที่เราลงไปเยอะแล้วก็เราก็กลับขึ้นมาในจุดเดิมได้ไม่ยากถ้าเกิดถามว่าจุดนั้นเราวิ่งทะลุต่อไปเลยปุ๊บเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นเบอร์ที่ 3 นอกจาก Lazada Shopee อาจจะเป็นตลาด .com ตลาดอีคอมเมิร์ซยังเป็นโอกาสคนไทยครับตอนนี้เนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยมันจะต่างกัน ยุคแรกจะเป็น domestic ยุคต่อไปเนี่ยคือการผสมผสาน integrate commerce เข้าด้วยกันนะครับก็คือโซเชียลมีเดียเว็บไซต์นะครับ marketplace ช่องทางมันเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้นแต่ก้าวต่อไปของอีคอมเมิร์ซมันคือ cross border ก็คือการขายระหว่างประเทศ ซึ่งตัวนี้มันกำลังค่อยๆเห็นว่ากำลังมาแล้ว ฉะนั้นผมว่ายุคต่อไปตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจ เพราะว่าประเทศไทยมีสินค้าเยอะ แต่ผู้ประกอบการไทยยังไม่ค่อยมีความพร้อมในการเอาไปขายต่างประเทศเท่าไหร่ ฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าเราเริ่มมีผู้เล่นมาตัวนี้เยอะมากขึ้น มีคนมาช่วยผู้ประกอบการไทยขายต่างประเทศได้มากขึ้น มากกว่าที่เขาเอาสินค้าจีนเอาสินค้าอะไรต่างๆเข้ามาขายในไทย ผมว่าตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้อีคอมเมิร์ซในไทยมันไปได้เร็วมากขึ้น และช่วยเศรษฐกิจชาติได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าเรามีแพลตฟอร์มหรือมีคนที่เข้ามาช่วยตรงนี้ได้มากขึ้นปุ๊บเนี่ยมาช่วยผู้ประกอบการผมเชื่อว่าจะไปได้เร็วมากขึ้น ถามว่าถ้าเกิดวันนี้ผมจะทำ marketplace ผมก็ทำได้ แต่ผมคงไม่ขึ้นไปสู้กับ Lazada Shopee ผมคงต้อง go vertical ลงเป็นตลาดเฉพาะทางก็มีโอกาสชนะด้วยเหมือนกัน แต่ก็ต้องกลับมาดูอีกแหละว่าหนึ่งความพร้อมในแง่ของตัวเราในแง่ของเรื่องเงินแต่ละอย่างฉะนั้นมันก็ต้องดูทั้ง internal คือตัวเราเองและ external คือในแง่ของสภาพแวดล้อมว่าคู่แข่งเป็นยังไงตลาดเป็นยังไงลูกค้ามีความพร้อมหรือเปล่าต้องดูหลายๆอย่างประกอบเข้าด้วยกันแต่ถามว่าตัวนี้เปรียบเทียบย้อนกลับไปสัก10 ปีก่อนความพร้อมมันต่างกันโดยสิ้นเชิงตอนนี้มันพร้อมมากอันนี้บอก infrastructure พร้อมการชำระเงินการขนส่งพร้อม peopleware พร้อมซอฟต์แวร์ก็ง่ายมาก device ก็ถูกมากมือถือเดี๋ยวนี้เครื่องละพันกว่าบาททำได้แบบเป็นหมื่นๆแล้วนะครับฉะนั้นพอทุกอย่างมันพร้อมหมดปุ๊บเนี่ยมันเหลือธุรกิจเนี่ยที่จะหาโอกาสหาช่องว่างในจุดที่มันมีอยู่จะกระโดดเข้าไปอยู่ในตรงนั้นได้หรือเปล่าผมก็บอกลูกน้องประจำว่าเราเป็นผู้ประกอบการที่ต้องพยายามทำให้คนไทยแข็งแรงมากขึ้น DNA เราคือเราใช้คำว่า empowerment เราต้องการ empower ผู้ประกอบการไทยให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับยิ่งแต่ผู้ประกอบการไทยแข็งแรงมากขึ้นเท่าไหร่ด้วยเทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า ยิ่งผู้ประกอบการไทยโต คนที่มาใช้บริการเราโต เราจะโตไปพร้อมกับเขาด้วยเหมือนกันครับแต่เพียงแต่ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็จะใช้ต่าง business model ต่างกันก็เราก็มีทางของเราที่เราไป TCC เข้ามาช่วยทำให้ในแง่ของเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเราแข็งแรงมากขึ้นจากเดิมที่เป็นบริษัทขนาดเล็กนะครับระบบต่างๆ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรต่างๆพอเราเข้ามาอยู่ในกลุ่ม TCC ปุ๊บเนี่ยในแง่เรื่องการระบบ audit เอกสารกฎหมายทุกอย่างมันก็จะแน่นมากขึ้นเพราะเขาเป็นองค์กรขนาดใหญ่ฉะนั้นเขาจะส่งคนเข้ามาช่วยในแง่เรื่อง operation การทำงานที่มันเป๊ะมากขึ้นตรงนี้เองเนี่ยทำให้การก้าวเดินของแต่ละครั้งเนี่ยของเรามันมีความมั่นคงมากขึ้น ซึ่งต่างกับเมื่อก่อนฉะนั้นมันก็จะมีความสุขุมมากขึ้น พิจารณาให้เหมาะสมมากขึ้นก่อนที่เราจะก้าวไปแต่ละก้าว เรามีการคุยเรื่องโปรเจกต์ที่ synergy กันบางส่วน ก็มีหลายโปรเจกต์ที่เราคุยกันว่าเราจะเอาตัวอีคอมเมิร์ซเข้าไปประสานกับในภายในกลุ่มด้วยเหมือนกัน 2 ปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องการ integrate กันเข้ามา มันจะเป็นแต่ละใน 2 ปีก็จะมียุคแรกยุค 2 ยุคแรกก็จะเป็นยุคงงๆอยู่เพราะแบบเราไม่เคยเข้ามาอยู่ในจอยในกลุ่มใหญ่ และกลุ่มใหญ่เขาก็แบบเอ๊ะงงๆเหมือนกันว่าเราก็แบบเราอยู่ตรงไหน แต่พอเราเริ่ม settle กันได้ปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มเข้าสู่หนึ่งการ set foundation หรือพื้นฐานให้มันแข็งแรงก่อน ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่แบบเราจะก้าววิ่งต่อไปแล้วว่าจะเริ่มมีโปรเจกต์ภายในเริ่มมีโปรเจกต์อะไรทำร่วมกันเพิ่มมากขึ้นตลาดก็เหมือนชีวิตของผมอะฉะนั้นมันก็ยังมีอะไรที่เราคิดว่าเรายังไปได้อยู่ แต่ก็เตรียมวางแผนเหมือนกันแหละเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจก็เริ่มเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าบางธุรกิจที่เราไม่ได้บริหารเองมันดีกว่าด้วยซ้ำไปก็บอกเออเฮ้ยเราจะหาคนมาบริหารแล้วเราก็เริ่มมานั่งดูแล้วเอาทุกอย่างเข้ามาผสมผสานเข้าด้วยกันให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มมากขึ้น